สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานทำขนมไทยง่ายๆนะคะ ทองม้วนสดฟักทอง หน้าตาดีสีทองเหลืองอลามน่าทานมาก แป้งนุ่มๆนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะคะว่าทำยังไง นำฟักทองมาปอกเปลือก ล้างให้สะอาด ใส่น้ำลงไปต้มนะคะ แล้วก็รอสุก ถ้าถนัดนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้แม่ครัวถนัดต้ม ระหว่างต้มฟักทองเราจะขูดมะพร้าวรอนะคะ เป็นมะพร้าวทึนทึกหรือมะพร้าวอ่อนก็ได้ แม่ครัวหาได้แต่ทึนทึกนะคะ ใส่ได้เหมือนกันค่ะ ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อฟักทองต้มสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะเอามายีให้เละ ถ้าเป็นเนื้อฟักทองร่วนๆเนี่ยมันจะเละง่ายมากเลยค่ะ และการต้มเนี่ยมันทำให้เนื้อฟักทองสุกไว นิ่มเร็วนะคะ เราก็จะทำให้เละเลย ส่วนผสมก็มีไม่กี่อย่างนะคะ ก็จะเป็นฟักทองต้มบดแล้ว มะพร้าวขูด แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน ทาให้ ทั่ว กระทะสักเป็นแผ่นบางๆนะคะ เกลี่ยให้เนื้อเท่ากัน ปิดฝารอสักครู่หนึ่งค่ะ สุกด้านหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะกลับด้าน อีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าแป้งจะได้สุกทั่วทั้งสองด้านนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าเนื้อแป้งมันค่อนข้างนิ่ม สุกหอมมากเลยค่ะ หอมมะพร้าว หอมฟักทอง หอมกะทิ เสร็จแล้วก็ม้วนนะคะ ทองม้วนก็ต้องม้วน ค่อยๆม้วนนะคะ ได้เนื้อแป้งนุ่มๆ น่าทานมากเลย ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดนะคะเห็นแล้วก็อยากชิมนะคะ เดี๋ยวจะเอาแป้ง โอ้ย ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ โอ้ย ร้อนมาก เดี๋ยวจะชิมดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า แป้งนุ่ม หอมกะทิ หอมฟักทองงา งาดำ มะพร้าว อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ครัวอร่อย by เจ๊ปานนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ